ค่ะสำหรับการประชุมไซเตสครั้งที่ 16 ในครั้งนี้ที่ประเทศไทยนะคะประเด็นหนึ่งที่นานาชาติต่างให้ความสนใจก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ช้างนะคะและการที่ไทยนั้นถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางในขบวนการลักลอบฆ่าช้างเพื่อค้างาค่ะก็ทำให้หลายคนนั้นมองว่าประเทศภาคีสมาชิกนั้นเลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมไซเตสในครั้งที่ 16 นี้นะคะ
ค่ะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่แล้วจนถึงขณะนี้นะคะประเด็นนี้ถูกพูดคุยกันอย่างหลากหลายค่ะและไทยนั้นก็ยังถูกกล่าวหามาโดยตลอดนะคะว่าเป็นหนึ่งใน8ประเทศที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในเรื่องเส้นทางการขนส่งและขายงาช้างเพราะว่านานาชาตินั้นมองว่ากฎหมายของบ้านเราเป็นช่องโหว่ให้มีการนำซากช้างป่ามาสวมสิทธิ์ก่อนที่จะส่งออกไปขายประเทศอื่นๆนะคะเราจะไปติดตามเรื่องนี้ในช่วงวาระประเทศไทยจากคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะคุณดวงดาวคะ
สิ่งที่ทำให้นานาชาติมองว่ากฎหมายของบ้านเรามีช่องโหว่มาจากการที่เราแบ่งช้างออกเป็น2ประเภทค่ะนั่นก็คือช้างป่าและก็ช้างบ้านโดยทั้งสองประเภทนี้ต่างก็มีกฎหมายคุ้มครองที่ไม่เหมือนกันอย่างช้างป่าถือเป็นสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครองนะคะห้ามซื้อขายขณะที่ช้างบ้านนั้นสามารถซื้อขายซากได้ทำให้มักจะมีการสวมสิทธิ์อยู่เสมอและการลักลอบนำงาช้างป่าเข้ามาสวมสิทธิ์งาช้างบ้านในประเทศไทยส่วนใหญ่นั้นก็เป็นงาช้างที่มาจากแอฟริกาค่ะขณะที่สถิติการล่าช้างเพื่อเอางาในประเทศแถบนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะแคเมรูน
ไม่ไกลจากทางเข้าอุทยานแห่งชาติบูบาจิดาเป็นที่ตั้งของค่ายทหารหน่วยเคลื่อนที่เร็วซึ่งถือเป็นหน่วยรบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของแคเมรูน หลังการฆ่าหมู่ช้างกว่า300ตัวเมื่อปีที่แล้วรัฐบาลแคเมรูนได้ส่งทหาร600นายมาประจำการที่นี่ แม้ตลอดระยะเวลากว่า3เดือนมานี้ยังไม่พบผู้บุกรุกเพิ่มเติมแต่พวกเขาบอกว่าไม่มีเครื่องรับประกันว่าผู้ล่าจะไม่กลับมาอีกตราบใดที่ยังมีความต้องการงาช้างและต้องการให้ประเทศที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางค้างาช้างช่วยยับยั้งเรื่องนี้โดยเฉพาะประเทศไทย
Nous avons appris que l'ivoire récolté au Cameroun, un peu comme partout en Afrique.
พันเอกบูบาบอกว่าเรารู้ว่างาช้างที่ได้จะส่งไปเอเชียจึงอยากจะขอให้คนไทยช่วยเราต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นความหลากหลายทางชีวภาพเป็นสิ่งสำคัญนั่นจึงทำให้เราต้องปกป้องช้างและเขาขอร้องให้รัฐบาลไทยช่วยต่อต้านการค้าสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมาย เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนที่ประเทศไทยถูกวิจารณ์เป็นอย่างมากในการประชุมภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ใกล้สูญพันธุ์ครั้งที่ 16 หรือไซเตส เนื่องจากประเทศไทยยังเปิดให้มีการค้างาช้างอย่างถูกกฎหมายโดยเป็นงาจากช้างบ้านแม้จะมีกฎหมายกำหนดว่าต้องเป็นงาช้างบ้านเท่านั้นแต่ก็ถูกมองว่าเป็นช่องโหว่ให้มีการลักลอบนำงาช้างจากแอฟริกาเข้ามาและมีส่วนให้ช้างแอฟริกาถูกล่าเป็นจำนวนมากเห็นได้จากสถิติการล่าช้างในปีที่ผ่านมาสูงถึง 25,000 ตัวซึ่งหากเรื่องนี้ยังไม่มีมาตรการดูแลร่วมกันทุกประเทศช้างอาจจะกลายเป็นสัตว์สูญพันธุ์ในเวลาอีกไม่นาน
การที่ประเทศไทยถูกมองว่าเป็นตลาดฟอกงาช้าง นานาชาติเชื่อว่าส่วนหนึ่งนั้นมาจากกฎหมายไทยที่แบ่งช้างออกเป็น2ประเภทนะคะ แล้วก็ดูแลด้วยกฎหมายคนละฉบับค่ะ อย่างช้างป่าก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขณะที่ช้างบ้านหรือว่าช้างเลี้ยง จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์พาหนะ จะอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติสัตว์พาหนะค่ะ กฎหมายดูแลช้างบ้านเราระบุให้เอกชนนั้นเป็นเจ้าของได้นะคะ แต่ต้องจดทะเบียนตั๋วรูปพรรณและเมื่ออายุ 8 ปีขึ้นไปก็จะอยู่ในการควบคุมดูแลของกระทรวงมหาดไทยค่ะ ตรงนี้เองล่ะค่ะที่นานาชาตินั้นมองว่าเป็นช่องโหว่ของกฎหมายทำให้เจ้าของช้างบ้าน สามารถที่จะนำงาและก็ชิ้นส่วนต่างๆ มาค้าขายได้ แล้วก็เป็นช่องทางให้มีการนำซากส่วนของช้างป่ามาสวมสิทธิ์รวมถึงซากช้างจากประเทศอื่นๆด้วยจากปัญหานี้ก็มีข้อเสนอจากเครือข่ายอนุรักษ์ช้างนะคะว่าประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายทั้งเรื่องของการรวมกฎหมายดูแลช้างทั้งหมดให้เป็นกฎหมายฉบับเดียวกันและการเพิ่มโทษของผู้กระทำความผิดให้รุนแรงมากขึ้นเหมือนกับจีนที่ให้ความสำคัญกับแพนด้าในฐานะสัตว์ประจำชาติค่ะและช้างเองก็ถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน
ควรจะต้องมีการรวมกัน เพื่อว่าการจัดการมันจะได้อยู่ในทิศทางเดียวกันให้มันง่าย เพราะว่าในความเป็นจริงมันก็พิสูจน์ไม่ได้ คือช้างป่ากับช้างบ้านเนี่ยของไทยเนี่ยก็ถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่ายังเป็นสปีชีส์เดียวกันคือเป็นช้างเอเชีย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการตรวจเก็บ DNA ต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบาก ถ้าสมมติจะมาแยกช้างป่าช้างบ้านแล้วการสวมตอนมันก็ยังจะสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ คือข้อแนะนำจาก WWF เองเนี่ยแล้วก็รวมถึง NGO ในหลาย ๆ ฝ่ายที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องช้างเนี่ยก็เสนอเรื่องนี้มานานแล้วบอกว่าให้รวมกันเอาช้างป่ากับช้างบ้านให้อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันซะ จะจดทะเบียน ทำ DNA Database ก็คือทำแต่ว่าให้อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน เพื่อให้การจัดการมันเป็นไปอย่างเป็นระบบแล้วก็ตรวจสอบได้
ปัจจุบันนั้นขบวนการล่าช้างป่าได้พัฒนาตัวเองไปเป็นขบวนการอาชญากรข้ามชาตินะคะที่มีการใช้อาวุธสงครามจากมูลค่าของงาช้างที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกับความต้องการของตลาดค่ะและก็ไม่ใช่ช้างเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะยังมีสัตว์ป่าอีกหลายชนิดด้วยกันที่ตกอยู่ในความเสี่ยงจากขบวนการเหล่านี้อย่างเช่นแรดแอฟริกาที่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็มีคนไทยถูกจับกุมในข้อหายิงแรดแอฟริการ่วมกับคนเวียดนามค่ะ นอกจากช้างแล้วนะคะในการประชุมไซเตสครั้งนี้ยังมีเรื่องของการลักลอบตัดไม้พยูงซึ่งวิกฤตถึงขั้นที่ไทยนั้นต้องเสนอให้เป็นไม้ที่ห้ามซื้อขายระหว่างประเทศโดยเด็ดขาดวาระประเทศไทยวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ